สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของ Sayrung ค่ะ ตอนนี้ Sayrung ลงจากรถไฟฟ้า บี ที เอส หมอชิตค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังของเราเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส หมอชิตค่ะ แล้ว Sayrung ก็เลยเดินมาเล่นที่สวนจตุจักรอีกแล้วค่ะ วันนี้ Sayrung ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือยักษ์ที่อนุสาวรีย์มานะคะ แล้วบ้านอยู่ลาดพร้าว ก็เลยนั่งรถไฟฟ้าจากสนามเป้ามาที่หมอชิตนะคะ แล้วก็เดินลงมา แล้วก็เอ๊ะดูเวลาแล้วมันประมาณทุ่มสิบหกนาที อย่างถ้ากลับบ้านไปตอนนี้ลาดพร้าวรถมันยังติดอยู่อะค่ะ ก็เลย เอ้ยมาเดินเล่นที่สวนจตุจักรดีกว่าเนี่ยค่ะ ตอนนี้จะให้ดูภาพบรรยากาศยามทุ่มทุ่มสิบหกนาทีที่สวนจตุจักรค่ะ วันนี้คือวันพฤหัสบดีนะคะ วันพฤหัสบดีที่ อ่าเดี๋ยว Sayrung จะพาเดินวนรอบนาฬิกาหอนาฬิกาเดี๋ยวค่ะ วันพฤหัสบดีที่แปดมีนาเอ้ยวันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ตอนนี้ Sayrung อยู่ที่ด้านหน้าหอนาฬิกา หอนาฬิกาที่สวนจตุจักรค่ะ ตรงแอเรียที่เป็นพื้นที่ออกกำลังกายเลยค่ะ นี่คือหอนาฬิกาที่สวนจตุจักรขณะนี้เป็นเวลาทุ่มเกือบจะยี่สิบนาทีแล้วค่ะ เห็นไหมเดี๋ยวเราจะพาเดินวนรอบวงเวียนของหอนาฬิกานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นทางเดินที่คนเขาก็วิ่งออกกำลังกายแล้วก็เดินออกกำลังกายกันนะคะ ตรงนี้ Sayrung ก็พาเดินวนรอบหอนาฬิกาก็ประหนึ่งว่าเดินออกกำลังกายเช่นกันนะคะ แล้วก็ Sayrung ก็จะถอดผ้าปิดจมูกด้วยนะ เดินไปด้วยพูดไปด้วยก็หมดแรงนะคะ Sayrung ถอดผ้าปิดจมูกออกแล้วนะคะ ให้ชมภาพบรรยากาศ ยามค่ำคืนของสวนจตุจักรนะคะ ภาพบรรยากาศที่คนเขาก็มานั่งคุยกันตามมานั่งเห็นไหมนะ คนก็มาเดินกันเป็นกลุ่มค่ะ มาเดินออกกำลังกายกันเป็นกลุ่ม นะคะ ตอนนี้ Sayrung กำลังพาเดินวนรอบวงเวียนหอนาฬิกาอยู่นะคะ เนี่ยก็มีคนเดินออกกำลังกายเป็นหย่อมๆเห็นไหมคะ อาจจะมืดนิดนึงแต่ว่าก็โอเคนะ มันก็ประมาณนี้แหละค่ะ ตรงเส้นคือเขามีไฟนะคะ มันไม่ได้มืดแต่ว่าไฟก็สว่างประมาณนึงอะแต่ว่าก็ปลอดภัย safety หายห่วง คนก็มาเดินออกกำลังกายกันเยอะแยะเลย นี่ก็มีมานั่งว่างอยู่ ตรงนี้ค่ะ มานั่งว่าง ตรงมืดๆนี่แหละค่ะ แต่ Sayrung ก็ไม่นั่งเพราะว่าเรามาคนเดียว เราก็เลยถือโอกาสเดิน เดินออกกำลังกายไปด้วยเลยมีคนมาถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยค่ะ เห็นน้องน้อยถ่ายรูปเซลฟี่ไหมเออเนี่ยน่ะส่องน้องน้อยค่ะ ส่องน้องน้อยมาถ่ายรูปเซลฟี่นี่ค่ะ ไฟก็จะประมาณนี้แหละ แต่ก็มีคนมาออกกำลังกายเยอะมากเลยนะ Sayrung อะ ด้วยความที่ไม่เคยเราไม่ได้อยู่แถวนี้โอกาสที่เราจะมาเดินสวนจตุจักรยามค่ำคืนเนี่ย น้อยมาก พอดีย้ายมาอยู่ลาดพร้าว มาทำงานที่สีลมแล้วก็เลยย้ายมาอยู่ลาดพร้าว น้องน้อยสองคนนี้กำลังเซลฟี่ค่ะ ย้ายมาทำงานที่สีลมแล้วอยู่กับบ้านญาติที่ลาดพร้าว แล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่อนุสาวรีย์มานะคะ มันจะต้องนั่งรถไฟฟ้าจากอนุสาวรีย์มาที่หมอชิตเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วไปลงที่ลาดพร้าว อ่า เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้โอกาสในการเดิน รอบสวนจตุจักรเพื่อเป็นการออกกำลังกาย เนี่ยค่ะ คนก็มานั่งเล่นมือถือก็มีนะคะ เห็นไหม มันก็มีปิกนิกยามค่ำคืนอ่ะ เนี่ยค่ะ พอเดินวนรอบสวนจตุจักรสักรอบหนึ่งแล้วก็ จะพอหอมปากหอมคอในการที่แบบว่า จะซื้อคือตอนนี้ถ้าเดินไปทางนั้นคนจะเยอะมาก Sayrung ต้องใส่ผ้าปิดจมูก แต่ตอนนี้ Sayrung ถอดผ้าปิดจมูกอยู่ เดี๋ยว Sayrung จะจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน คนที่เขาเซลฟี่อยู่เราจะจบคลิปเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของ Sayrung นะคะ แล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวสวนจตุจักรยามค่ำคืนออกกำลังกายยามคืนค่ะ สวัสดีค่ะ